อันนี้ก็จะเป็น Naniwa โมเดลฮิบิกิแบบครบชุดนะครับ เต็มเซตของเขาจะมี 1K 3K 6K แล้วก็ 8K นะครับ จะมาจบที่เบอร์ 8,000 ฮิบิกิเป็นหินที่ความแข็งสูงนะครับ เขาเคลมมาว่าแข็งมากกว่าโปรแล้วก็โชเซรานะครับ แข็งที่สุดของนานิวะ เหมาะสำหรับรับเหล็กที่มีความแข็งสูงๆนะครับ ที่แข็งจ๋าๆเลยอย่างเช่นพวก Maxamet K390 พวกใบสิวใบกบอะไรพวกนี้ พวก Super Steel High Speed Steel High Alloy Steel พวกนี้นะครับ หินตัวนี้จะทำงานได้ดี หน้าตาเบอร์ 1,000 อย่างกับเคาะระฆัง แข็งแบบแข็งโป๊กเลยอะไม่มีความยืดหยุ่นเลย แข็งเกินไปบางทีก็รับยากนะครับ ไม่ใช่ว่าแข็งแล้วจะดีเสมอไป ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ นี่ก็เบอร์ 3K เนื้อก็จะแตกต่างออกไปจากเบอร์พันเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาต่อที่เบอร์ 6,000 กริด ฮิบิกิโมเดล เคาะระฆังนะครับ ไม่ใช่เคาะหิน <laughs> แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ชอบหินเนื้อแข็งขนาดนี้นะครับ ถ้าเอาที่ชอบจริงๆอ่ะผมชอบหินเนื้อกลาง เนื้อกลางก็คืออย่างอัลสโตนริน อย่างเซอรักซ์เบอร์ 10K อันนั้นน่ะเนื้อกลาง เหมือน 8,000 จะกลวงที่สุดนะครับ หนาแน่นต่ำที่สุด หนาแน่นสูงสุดถ้าฟังจากเสียงก็เป็นเบอร์พันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แม่นขนาดนั้นหรอก เป็นการคาดเดานะฮะ ก็มันก็แข็งทุกก้อนนั่นแหละ ก็ใครสนใจสั่งก็แจ้งได้นะครับ ใช้เวลาเดินทางญี่ปุ่นไทยประมาณ 5-6 วันเท่านั้นนะครับ ไม่นาน ก็จะมีเบอร์ละเอียดตามนี้เลย 1 3 6 แล้วก็ 8K ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับฮิบิกิโมเดลจากนานิวะ